ค่ะ
ไม่ต้องทบทวนอะไรกันอีกแล้วสำหรับคณะกรรมการสรรหา สิบห้า ท่าน
อันนี้ต้องรอวันจันทร์นะคะถ้าศาลปกครองมีคำพิพากษาอย่างไรมาเนี่ยคณะกรรมการสรรหาคงต้องดูว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรบ้างนะคะซึ่งเราก็ยังคาดเดาไม่ได้ค่ะว่าคำพิพากษาของศาลเนี่ยจะออกมาในลักษณะไหน
ค่ะ
ถึงแม้วันนี้เนี่ยจะมีการพิจารณาอะไรบางส่วนให้สาธารณชนทราบไปแล้วก็ตาม
ค่ะ
ค่ะ
คุณสุวรรณาประเมินแล้วถ้าการคัดเลือกกสทชครั้งนี้เพื่อให้เหลือ สิบเอ็ด คนสะดุดลงจริงๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ดิฉันว่ามันเป็นความเสียหายอย่างมหาศาลของประเทศชาตินะคะคณะกรรมการสรรหาทุกคนเพียรพยายามทำหน้าที่ของตนเองตามที่ได้รับมอบหมายอย่างหนัก นะคะในช่วงระยะเวลา หกสิบ วันที่เราทำงานด้วยกันเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติ เก้าสิบ คน แล้วคัดให้เหลือ ยี่สิบสอง คนนะคะเราทำกันมาโดยมุ่งหวังว่าเราจะสามารถทำให้ทันเวลาแล้วก็วุฒิได้เลือก เรื่องนี้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยดิฉันคิดว่าคนที่ทำงานในคณะกรรมการสรรหาทุกคนทราบดีว่าคือผลประโยชน์ของประเทศนับเป็นแสนล้านนะแล้วภาระอันนั้นเนี่ยหนักอึ้งที่เราต้องต้องเพียรพยายามทำให้ฟันฝ่าไปให้ได้เราได้พยายามแล้วทุกขั้นตอนนะคะเพื่อทำให้มันสำเร็จไม่ว่าไม่ว่าการกระทำโดยเจตนาดีนั้นจะถูกต้องตามคำวินิจฉัยของศาลเป็นประการใดก็ตามเราพร้อมรับผลและพร้อมให้ตรวจสอบค่ะ
ค่ะจะลบคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการตั้งข้อสังเกตเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนได้ยังไงถึงแม้คุณสุวรรณาบอกว่ามันก็คงจะมีคนรู้จักกันเนี่ยยังไงก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วแต่ตรงนี้คนก็ต้องการตรวจสอบอะค่ะ
ค่ะ คำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะกฎหมายที่ที่ดิฉันอ้างถึงคือพระราชบัญญัติระเบียบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมาตรา สิบหก เขียนไว้แล้วชัดเจนนะคะว่าอย่างไรถึงถือว่าทับซ้อนบ้างนะคะแล้วก็เท่าที่เราพบเนี่ยนะคะจะมีเรื่องที่ร้ายแรงที่จะต้องจะต้องแถลงเนี่ยนะคะแล้วก็ต้องพิจารณากันในกรรมการอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองซึ่งในที่สุดก็ได้บอกว่าท่านนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกผู้สมัครรายนั้นนะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่ที่ผิดกฎหมายนะคะระเบียบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเลยสักรายเดียว
ค่ะ
ค่ะ
มีข้อเสนอจากทางนักวิชาการนะคะที่บอกว่าครั้งนี้สวเองอาจจะต้องทบทวนว่าควรที่จะกลับมาทบทวนเริ่มต้นใหม่แก้กฎหมายใหม่กันก่อนหรือเปล่าแทนที่จะเดินหน้าสรรหากสทชเลยตรงนี้ท่านสวว่าไงคะ
ผมเรียนอย่างนี้ครับกฎหมายให้เวลาแค่สิบเอ็ดกันยา หกสิบวันนับตั้งแต่วันที่เลขาธิการวุฒิสภาส่งบัญชีรายชื่อสี่สิบสี่คนให้ประธานวุฒิสภา เรื่องการทบทวนกฎหมายเป็นเรื่องอนาคตนะครับกฎหมายเพิ่งออกใช้จะบอกว่าดีหรือไม่ดีก็เป็นมุมมองนะครับ วุฒิสภามีหน้าที่แค่สิบเอ็ดกันยาถ้าวุฒิสภาไม่เลือก อำนาจจะถูกส่งต่อให้นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีก็หยิบบัญชีรายชื่อขึ้นมาแล้วเลือกได้เลยครับ
มีอำนาจเด็ดขาดเลยนะคะ
เด็ดขาดครับและรายงานแค่แค่คอรอมอทราบ
จะมีใครได้ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีไหมคะ
ไม่มีครับ
สวก็ไม่สามารถเข้าไปทำหน้าที่แล้ว
ไม่สามารถเพราะอำนาจพ้นจากฝ่ายนิติบัญญัติไปสู่ฝ่ายบริหารแล้วกฎหมายเขียนป้องกันการที่ไป เก็บเรื่องเอาไว้มันเคยมีการดองเอาไว้หลายนานนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายจึงเปิดโอกาสว่าถ้าไม่อุดไม่ทำเนี่ยก็โอนอำนาจไปให้นายกรัฐมนตรี นะครับความเสียหายก็จะไปอีกแบบหนึ่ง ครับส่วนเรื่องประเด็นที่ผมเรียนว่าความทับซ้อนกันเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเรียนท่าน ผู้ชมด้วยนะครับว่า วงการกฎหมายเขียนเรื่องคนในประสบการณ์วิทยุ คนประสบการณ์ในโทรทัศน์คนประสบการณ์ในโทรคมนาคม คนที่มีประสบการณ์ด้านกฎหมายจากมหาลัย เศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัย
ค่ะ
คนเหล่านี้เป็นคนที่อยู่ในวงการแต่เขียนไว้อยู่แล้วนะครับว่า ห้ามคือไม่ให้เป็นพนักงานห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ปรึกษาเนี่ยหนึ่งปีอย่างน้อยแต่ถามว่าคนรู้จักกันไหมมีสิทธิ์รู้จักกันทั้งหมดแหละครับจะเป็นอย่างไรก็ตามต้องให้ความเป็นธรรมกรรมการสรรหาเพราะเขาคือเขาถึงจะรู้ว่าใครคือผู้ที่เขาจะเลือก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเกี่ยวโทษนะคะเกี่ยวพันกันหรือไม่เกี่ยวพันกฎหมายที่เรียนพูดถึงฉบับนั้นเนี่ยบอกไว้หมดแล้วค่ะว่าเราต้องทำยังไงนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ได้ทำตามขั้นตอนหมดแล้วไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าไอ้การเกี่ยวพันกันนั้นเนี่ยจะมีเงื่อนงำอะไรไหมนะคะเพราะมันมีกรอบของกฎหมายบังคับอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอย่างกรณีที่ท่านสวบอกว่านายกรัฐมนตรีจะมีสิทธิ์ขาดถ้าอำนาจหน้าที่ของสวสิ้นสุดไปแล้วนะคะนายกจะมีสิทธิ์ในการเลือกแต่ว่าถ้ามีคำสั่งคำตัดสินของศาลปกครองต่อมาหลังจากนั้นว่ากระบวนการสรรหาไม่โปร่งใสจริงๆแต่ว่านายกเลือกไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ ครับ ก็ ถ้าผมคิดว่าคงจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าศาลปกครองเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนของวุฒิสภานะครับก็ถ้าจะเป็น สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอันนี้หมายถึงว่าแย่สุดเลยนะครับก็คือให้ทั้งหมดหยุดแล้วกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะครับก็อาจจะต้องมีการประกาศมีการเริ่มนับหนึ่งใหม่ก็เสียเวลากันไปอีกนะครับก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็เราก็รับได้เพราะขั้นตอนยังอยู่ในวุฒิสภา แต่ถ้าบอกว่าให้พ้นจากมือวุฒิสภาไปนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ คงอาจจะไม่ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคงเกิน
ค่ะ ค่ะหมายความว่าตอนนี้กำหนดเส้นตายของสวก็คือสิบเอ็ดกันยายนที่จะต้องเลือกให้ครบสิบเอ็ดท่านนะคะ
ใช่ใช่ครับส่วนเราเลือกได้ครบสิบเอ็ดหรือไม่สมมติเราเลือกได้เก้า อีกสองท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปเลือกให้ครบ หรืออีกสองท่านเพราะศาลบอกว่าให้ไปซ่อมมาใหม่
ค่ะ
แล้วให้อำนาจวุฒิสภาไปทำ
ค่ะ
กรรมการสรรหาไปทำเราก็ต้องกลับไปทำครับ
ค่ะ
อันนี้เราต้องเคารพ
หมายถึงว่าสวจะเลือกแล้วต้องมีการมาตรวจคุณสมบัติกันอีกรอบไหมคะ
คนที่เข้ามาใหม่ก็ต้องตรวจครับ
ค่ะค่ะทางกระบวนการคณะกรรมการเห็นว่าสวควรจะเดินหน้าต่อไหมคะ
ดิฉันไม่เห็นเหตุผลอะไรที่สวจะเดินหน้าต่อไม่ได้นะคะเพราะแม้แต่ศาลมีคำสั่งก็ยังไม่ถึงที่สุดนะคะเพราะว่ายังมีศาลปกครองชั้นสูงอีกนะคะเสร็จแล้วในกฎหมายก็บัญญัติเอาไว้ค่ะว่า ไม่ไม่เป็นเหตุให้หยุดกระบวนการนะคะมันคงต้องเดินต่อหน้าไปเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำสั่งศาลถึงที่สุดคำพิพากษาศาลถึงที่สุดมันสมบูรณ์อยู่จนถึงวันที่คำพิพากษาศาลถึงที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็ไม่เห็นเหตุผลอะไรนะคะท่านว่าเราจะเราจะไม่ได้กสทช.ตามขั้นตอนของกฎหมายยกเว้นแต่จะมีกลุ่มบุคคลหรือคนใดก็ตามที่จงใจจะทำให้มันสะดุด
ใช่ครับ
ไม่ทราบท่านเห็นด้วยไหมนะคะดิฉันก็ก็อยากมีความเห็นอย่างนั้นอย่าง
ใช่ครับ
ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามีกระบวนการที่พยายามทำให้สะดุดไหมคะ
เออดิฉันคิดว่าถ้าเออถ้าคุณณัฐาจะจะสังเกตดูนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เพิ่งเริ่มเริ่มเลือกองค์กรอิสระตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือองค์กรอิสระอะไรเราเลือกกันมาหลายองค์กรแล้ว ไม่เคยมีปัญหามากเท่าขนาดนี้เป็นเพราะอะไรคะ
สิบกว่าปีแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะเป็นเพราะองค์กรอิสระองค์กรนี้เนี่ยควบคุมประโยชน์ผลประโยชน์ของประเทศชาติที่เป็นทรัพยากรสื่อสารคลื่นความถี่นับแสนล้าน นะคะคนเข้ามายุ่งเกี่ยวเป็นเขาเรียกเป็นผู้มีส่วนได้เสียในผลประโยชน์กองนี้จำนวนมากหลายรายเป็นไปได้ใช่ไหมคะก็เราก็ต้องให้ประชาชนช่วยกันจับตาดูละค่ะว่ามันมีกระบวนการเช่นนั้นอยู่จริงหรือไม่
ค่ะ
นะคะคือตอนนี้ต้องจับตาไม่กระพริบเลยค่ะเรียนว่าท่านสวท่านก็พยายามทำหน้าที่ท่านเป็นไปตามโปรเซสของกฎหมายนะคะหลังจากที่กรรมการสรรหาชุดนี้ได้ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วเราส่งไม้ต่อให้แล้วเดนก็ยังมองไม่เห็นว่าอะไรที่ทำให้ท่านเดินต่อไม่ได้นะคะเพราะว่าเราก็ยังทำมันมาถูกขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ประชาชนจะมั่นใจได้ไงคะว่าการคัดเลือกของสวเนี่ย ครบเครื่องเต็มไปด้วยการคัดเลือกบุคคลที่มีคุณภาพจริงๆกับมาการกับการมาทำหน้าที่กสทช.
ผมเรียนสองสองขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งคือกระบวนการสรรหาเนี่ย มาโดยชอบแล้วนะครับไม่ชอบเนี่ยนะครับวันหน้าศาลก็ตัดสินนะครับเป็นรายบุคคลหรือทั้งหมด
ค่ะ
นะครับแต่หมายถึงว่ากระบวนการจะไม่หยุดนะครับก็คือได้กสทช.ไปทำการเรื่อง กลางความถี่ทำแผนแม่บทจัดสรรความถี่ให้เกิดความเป็นธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วนวุฒิสภาเนี่ยก็ต้องใช้การลงคะแนน นะครับผมไม่สามารถรับประกันว่าผู้ที่โหวตเนี่ยนะครับจากสมาชิกวุฒิสภาจะเห็นตรงกันหรือไม่ในแต่ละคนนะครับอาจจะได้ ดีหรือไม่ดีเนี่ยในสี่สิบสี่คนเนี่ยแน่นอน
ค่ะ
แต่เรามีมาตรการอีกอันหนึ่งตามหลังไปอีกนะครับก็คือว่าเราวุฒิสภาต้องเลือกคนอีกอย่างน้อยห้าคนเรียกว่าคณะกรรมการ ควบคุมและตรวจสอบ
ที่เป็นสวด้วยกันเองเหรอคะ
ไม่ครับเลือกจากบุคคลภายนอกผู้มีความรู้ด้านคุ้มครองผู้บริโภคด้านต่างๆนะครับจะคอยกำกับติดตามกรรมการกสทช.
ค่ะ
แล้วต้องรายงานต่อวุฒิสภา นะครับมีอายุสามปีจากนั้นเนี่ยนะครับวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งใน จำนวนสามสิบแปดคนอย่างน้อย หนึ่งในสี่นะครับหรือสวสสประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน หรือประชาชน สองหมื่น ชื่อเข้าชื่อยื่นถอดถอนได้ถ้าพบว่าพฤติกรรมทุจริตนี่เป็นมาตรการที่ต้องควบคุมนอกเหนือจากการที่ต้องรายงานต่อสภาทุกปีของคณะกรรมการชุดนี้ผมว่ามันมีมาตรการอีกหลายส่วน
ค่ะ
รวมถึงถ้าบอกว่ากระบวนการนี้ไม่โปร่งใสหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นรายบุคคลเนี่ยนะครับมาตราสิบห้าเขียนไว้ชัดเจนครับว่าให้ฟ้องต่อศาลแล้วเราเคารพจริงๆแล้วเราอยากให้เกิดการฟ้องร้องถ้าเห็นว่าไม่ไม่โปร่งใสในรายบุคคลเนี่ยก็ไปตามและให้ศาลตัดสินเป็นรายบุคคลครับ
ค่ะตอนนี้บรรดาสวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เตรียมที่จะเดินหน้าต่อเหมือนท่านสวสมชายหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นครับเราเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยประเทศชาติเสียหายมาเยอะและสะดุดหยุดลงเป็นเวลานานตัวอย่างของกสชที่เลือกไม่ได้เป็นสิบปี ตัวอย่างที่มีขาเดียวคือกทชวันนี้เราเอาสององค์กรมารวมกันให้เป็นกสทช เราเห็นการประมูล สามจี ไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีองค์กรที่ทำเราเห็นอนาธิปไตยที่เกิดบนคลื่นวิทยุเต็มไปหมดนะครับเราไม่มีการควบคุมรายการตอนนี้เรามีปัญหาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นกรรมการองค์กรอิสระเนี่ยถึงแม้จะไม่ใช่ยาวิเศษแต่จะต้องมาทำแผนแม่บทและต้องจัดสรรความถี่ซึ่งล้าหลังมากแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดใหม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากระบวนการที่ต้องทำวันนี้คือทำให้เกิดองค์กรนี้ให้ได้
ค่ะ คุณสุวรรณอยากจะฝากอะไรสั้นๆก่อนหมดเวลา
พี่อยากจะฝากอย่างนี้ค่ะว่าในฐานะเป็นหนึ่งในกรรมการสรรหานะคะคน ยี่สิบสอง คนในฟากของเราที่เราเลือกเนี่ยนะคะเราคิดว่าเป็นคนที่เหมาะสมเราจึงได้เลือกขึ้นไปนะคะใน ยี่สิบสอง คนนี้หาคน สิบเอ็ด คนได้แน่นอนค่ะหรือเมื่อรวมกันถึง สี่สิบสี่ แล้วนะคะก็หาคน สิบเอ็ด คนได้แน่นอนค่ะไม่ใช่เรื่องยากค่ะถ้าเรามีความตั้งใจจริงที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาของประเทศชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้นะคะ
ค่ะท่านสวล่ะคะ
เอ่อก็คิดว่าสวคงจะเดินหน้านะครับทำหน้าที่ของตัวเองในในสี่ในสี่อำนาจนะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของควบคุมฝ่ายบริหารการกรองกฎหมายแต่งตั้งถอดถอนวันนี้เราต้องทำหน้าที่ในการแต่งตั้งบุคคลเข้าดำรงตำแหน่ง นะครับตามที่กฎหมายกำหนดถ้าเราไม่ทำ วันหนึ่งมันก็ไม่ควรมีอำนาจตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ทำ เราก็อาจจะกลายเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่เสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมเชื่อครับว่า ถ้าสวทั้งหมดได้รับทราบและท่านได้รับรู้กันอยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านก็จะดำเนินการให้กระบวนการสำเร็จลุล่วงครับ
ค่ะเอาละค่ะก็เป็นกระบวนการนะคะที่เชื่อว่าหลายๆท่านกำลังจับตามองกันอยู่ว่าจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไรนะคะสำหรับกระบวนการสรรหากสทช.ซึ่งการปลดล็อกครั้งสำคัญนะคะหรือว่าคำตัดสินของศาลปกครองที่จะมีขึ้นในวันจันทร์ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดคือตอบโจทย์และที่นี่ไทย พี บี เอส สำหรับคืนนี้ค่ะดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินและทีมงานสวัสดีค่ะ